เมื่อถูกนินทาว่าร้าย เราควรคิดว่าดีเหมือนกัน จะได้ไม่หลงลืมตัว เมื่อข้าวของถูกทำลายสูญหายไป เราควรคิดว่าดีเหมือนกัน จะได้ไม่ต้องคอยดูแลให้เป็นภาระอีก เมื่อชีวิตล่วงเข้าสู่ความแก่ เราควรคิดว่าดีเหมือนกัน เพราะแสดงว่าเราอายุยืนขึ้น เมื่อถึงคราวเจ็บป่วย เราควรคิดว่าดีเหมือนกัน เพราะความไข้มาเตือนไม่ให้ประมาทในชีวิต แม้ว่าเรื่องร้ายๆอะไรจะเกิดขึ้นกับเรา พยายามมองให้เห็นประโยชน์อีกด้านหนึ่งเสมอ ชีวิตจะไม่เป็นทุกข์ ปัญหาครอบครัว ปัญหาการเงิน ปัญหาการงาน ปัญหาความรัก ปัญหาญาติมิตร ล้วนมีสาเหตุมาจากความโง่ โง่เพราะคิดว่าเราเป็นนั่นเป็นนี่จริงๆ ใครมีปัญญาเห็นว่าเราไม่ได้เป็นนั่นเป็นนี่จริงๆ แต่เป็นตามที่สมมุติกันเท่านั้น ปัญหาต่างๆย่อมไม่เกิด สิ่งที่น่าสุขสำหรับคนหนึ่ง อาจน่าเบื่อสำหรับอีกคนหนึ่ง สุขของคนจึงแตกต่างกัน บางคนต้องลงทุนมากจึงจะสุข บางคนเพียงทำใจให้สงบเขาก็ได้พบกับความสุขแล้ว การปล่อยให้ความเศร้าโศกหดหู่ท้อแท้ เข้าครอบงำอยู่ตลอดเวลา เมื่อประสบกับสิ่งที่เรียกว่าเคราะห์กรรมนั้น ไม่ใช่วิสัยของนักสู้ แต่เป็นวิสัยของคนพ่ายแพ้ วิสัยของนักสู้ต้องถือคติว่า ชีวิตไม่สิ้นต้องดิ้นไป ชีวิตไม่ดิ้นต้องสิ้นใจ การที่เรามีชีวิตรอดมาได้ถึงทุกวันนี้ ย่อมผ่านอันตรายผ่านอุปสรรคมามากมายนับไม่ถ้วน ไฉนจะมาท้อขณะที่ร่างกายยังแข็งแรงอยู่อย่างนี้ สว่างคู่มืด ร้อนคู่เย็น เกิดคู่ดับ สำเร็จคู่ล้มเหลว สมหวังคู่ผิดหวัง นี่คือธรรมดาของโลก อย่าหลงยึดมั่นในของคู่ให้มากนักเลย ไม่มีใครมีเวลามากพอที่จะมานั่งคิดนอนคิดดูถูกเรา นอกจากเราคิดของเราเอง ทะเลาะกันทำไม โกรธเคืองกันทำไม อีกไม่กี่วัน ไม่กี่เดือน ไม่กี่ปี ก็ต้องตายจากกันแล้ว ฆ่าคนเป็นเรื่องง่าย ทำร้ายคนยิ่งเป็นเรื่องง่าย ด่าว่าคนยิ่งง่ายกว่า ให้อภัยคนเป็นเรื่องยาก ใครทำเรื่องยากได้ชื่อว่ายอดคน จากบางส่วนของหนังสือสดชื่นกับชีวิต เขียนโดยคุณสุธาธรรมชาติ ขอให้ท่านทั้งหลายที่ได้รับฟังจงประสบแต่ความสุขความเจริญ บุญรักษา ธรรมรักษา วาสนาดี ลูกหลานกตัญญู ทุกท่านทุกคน เจริญธรรม